การเจริญวิปัสสนากรรมฐานทำให้มีสติรู้ขณะ ปัจจุบัน ขณะคือ รู้ รูป นาม กายกับใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง สถานที่ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีสมาธิและเกิดปัญญา Wat Ram Poeng  (Tapotaram เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 2 ที่มีความสงบ ร่มรื่น มีกฎระเบียบในการปฏิบัติ และตารางปฏิบัติธรรมที่ชัดเจน ความเป็นมาของวัดแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร ไปฟังจากพระเดชพระคุณ พระภาวนาธรรมาภิรัตน์ พระวิปัสสนาจารย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ และดำรงตำแหน่งเจ้าวาด Wat Ram Poeng (Tapotaram หรือที่ลูกศิษย์ชาวต่างชาติเรียกท่านว่า พระอาจารย์สุพันธ์ อจินนสีโร
ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชน ญาติโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังณการปัจจุบันนี้ วัดเรานั้นก็เป็นวัดที่มีอายุ ยืนยาวสร้างมามากกว่า 531 ปี โดยพระเจ้ายอดเชียงรายและพระนางอัตปาทีวีในยุคปัจจุบันนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลได้มาฟื้นฟูบูรณะ ให้เป็นวัดที่มีการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานแก่พุทธบริษัททั้งหลายทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศทั้งเอเชียยุโรป เมื่อเรา สามารถพัฒนาจิตของเราให้มีปัญญา ที่ดีมีสมาธิที่ดีมี ข้อศีลคือ ข้อวัดปฏิบัติ ดำเนินไป กับโลก อย่าง สอดคล้องเกื้อกูลกัน เราก็จะมีความสุขทางด้านนามธรรมคือทางด้านจิตใจ ซึ่งความสุขทางด้านจิตใจนั้นเกิดจากการที่ว่าเราสามารถ ใช้ประโยชน์ในสิ่งที่เรามีอยู่อย่างง่ายๆเช่น เราหายใจได้ เรามีสติกับการหายใจ เราสามารถมีเท้าเดินได้เรามีสติในการเดิน เรามีหูมีตาจมูกลิ้นกาย สามารถสัมผัสอารมณ์ต่างๆได้อย่างมีสติ อันนี้ก็ถือว่าเรา ได้เข้าถึง หรือว่าดำเนินทางไปสู่ความสุขทางด้าน นามธรรม ทางด้านจิตใจ ซึ่งเราสามารถ ที่จะ ฝึกฝนอบรม ตัวเราเองขึ้นได้ โดยเทคนิคง่ายๆที่เราเรียกว่าการเจริญสติ เจริญสติปัฏฐาน 4 ประการ คือว่าเราพัฒนาสติ สมาธิและปัญญาโดยอาศัยการฝึกฝน ดูกายของตนในการ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มหรือว่าหายใจเข้าออกอย่างนี้เป็นต้นนะ สังเกตอาการของกายเช่นปวดเจ็บเมื่อยขบทุกข์สุขต่างๆ สังเกตอาการของจิตว่าใจของเรานั้นไปเกาะเกี่ยวกับ อารมณ์อนาคตอารมณ์อดีต ที่ก่อให้เกิดความกังวลความทุกข์ ทางด้านจิตใจหรือไม่หรือว่าจิตของเราเป็นอิสระอยู่กับปัจจุบันตัดอารมณ์อดีตอนาคตได้ แล้วก็มีความ ที่มีสติอยู่กับการขับเคลื่อน วิถีชีวิตที่เป็นปัจจุบันขณะที่เราได้เห็น ได้ยินกลิ่นรสสัมผัส โดยที่การ รับรู้อารมณ์นั้นเป็นไปด้วยความอิสระ เป็นผู้ดูอาการของจิตใจไปกับการกระทบอารมณ์ว่า เราจะมีความเป็นอิสระทางด้านจิตใจหรือว่ามีความทุกข์ไปตามกระแสอารมณ์นั้นหรือไม่เพราะปัจจุบันนี้ ข่าวสารอะไรมากมายที่กระทบเราแล้ว เราจะมีสติสัมปชัญญะกรองจิตกรองใจของเราให้เป็นอิสระ และเป็นตัวของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องอาศัยการได้มามีโอกาสฝึกจิตนะที่เราเรียกว่าการเข้าสู่คอร์สภาวนา ซึ่ง Wat Ram Poeng ของเราก็มีคอร์สภาวนานี้สำหรับคนไทยเราก็ตั้งแต่3คืนขึ้นไปถ้าชาวต่างประเทศก็ตั้งแต่7คืนหรือ10คืนขึ้นไปหรือ แล้วก็อยู่ได้จนถึง15วันเป็นเดือน โดยที่ว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายก็สามารถที่จะมา ใช้กำลังกายกำลังใจของตนเองนี้ทำคุณงามความดีทดแทนค่า โภชนาอาหารที่ชาวบ้านเขาอุปถัมภ์ได้ ในการทำดีด้วยการภาวนาทำตัวเองเป็นคนดีให้แก่ตนและแก่สังคม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่วัดเราได้ทำมา เป็น คอร์ส แบบ365วันนะโยมนะ ใครจะมาช่วงไหนก็ได้ฤดูไหนก็ได้ เดือนไหนก็ได้เพราะว่าเรามีคอร์สให้แก่ผู้มาปฏิบัติตลอดทั้งปี365วัน กิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็ทำเพื่อ ที่จะเป็นการ แสดงถึง คุณงามความดีหรือพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้แก่มวลมนุษย์ทุกคนให้เข้าถึง ของดีที่อยู่ในตน มูลค่าแห่งธรรมที่อยู่ในตน ซึ่งเราจะสามารถจะนำเอามาใช้ได้กี่มากน้อยแค่ไหน อย่างที่คำโบราณที่พูดว่า ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนั่นแหละนะ ถ้าเราได้ทำแล้วก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนอย่างแน่นอน พิสูจน์ได้ด้วยการกระทำของเราเจริญพร
การปฏิบัติธรรมเปรียบดังปริยัติให้เกิดองค์ความรู้แล้วนำไปปฏิบัติจริงลงมือทำจริงทำให้เห็นจริงว่าทุกอย่างไม่สามารถบังคับให้เป็นไปอย่างใจหวังได้ ถ้าหวังสุขจากอะไรก็ตามเมื่อเราผิดหวังในที่สุดเราจะประสบความทุกข์ทุกข์จากการคาดหวังแล้วไม่เป็นไปดังต้องการสิ่งที่จะทำได้และดับทุกข์ได้คือ การปล่อยวางและไม่ยึดติด เราเปลี่ยนโลกไม่ได้แต่เราปรับใจเราได้ไม่ให้ยึดติดถือมั่นในสิ่งต่างๆด้วยวิธีนี้เท่านั้นเราจึงจะไม่ทุกข์เรียกว่าตัวอยู่ในโลกแต่ใจอยู่เหนือโลก การทำความดีหรือทำบุญแต่ละครั้งนอกจากได้รับอานิสงส์ผลของความดีส่งผลให้เข้าถึงสุคติหรืออยู่อย่างมีความสุขแล้วยังสามารถฆ่ากิเลสซึ่งเป็นเหตุให้มัวหมองเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยอารมณ์บุคลิกภาพได้เป็นอย่างดี จากหลักธรรมะแล้วการทำความดีมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างไปฟังจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์พระวิปัสสนาจารย์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดร่ำเปิงตโปทารามหรือที่ลูกศิษย์ชาวต่างชาติเรียกท่านว่าพระอาจารย์สุพันธ์ อาจิณสีโล
บุญรักษาการทำความดีทั้งหลาย คนเราก็ นึกถึงผลนึกถึงอานิสงส์ ว่าเราทำแล้วเราจะได้อะไร การทำความดีมันก็ได้แต่มันก็มีได้แบบ ได้ในเชิงรูปของวัตถุเช่น วิถีชีวิตที่ดีงามสุขภาพดี หรือว่าได้ทางด้านจิตใจคือได้ละปล่อยวาง ในเรื่องของ กิเลสอกุศลทั้งหลายนะ ฉะนั้นใน คำกล่าวของโบราณอาจารย์ทั้งหลายท่านจึงกล่าวว่าทานทำให้เราร่ำรวยมีทรัพย์ ศีลทำให้เรามีรูปร่างสดสวยงดงามหรือว่าสุขภาพดีแข็งแรง ภาวนาทำให้เรามีสติปัญญา ซึ่งอานิสงส์ ที่เกิดจากการทำคุณงามความดีนั้น ที่สำคัญยิ่งก็คือว่า เราได้ต้องการได้ปัญญาได้ความรู้ ว่าประโยชน์ของการมีชีวิต นะเนี่ย สิ่งที่สูงสุดก็คือ ตัวปัญญาตัวความรู้ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง เพราะว่าพุทธศาสนาหรือพุทธเจ้าสอนให้เรานั้น เข้าถึงสัจธรรม ว่าการบำเพ็ญทานประสงค์ที่ว่า เราต้องการที่จะมีศีลมีทรัพย์มีเงินมีทองมีปัจจัยสี่เลี้ยงชีพให้เรามีความเป็นอยู่สุขสบาย แต่ว่าคนที่เขามีเงินมีทองมีสินมีทรัพย์มากมายก็ยังเข้าโรงพยาบาลนะก็ยังเข้าหาหมออยู่ดี ก็แสดงว่าการให้ทานก็ไม่ใช่การตอบโจทย์สูงสุดของ วัตถุประสงค์ของวิถีชีวิตของเรา แม้แต่การรักษาศีล ทำให้เรามีสุขภาพดีที่ว่าคนบางคนสุขภาพดีจนแก่เฒ่า แต่เขาก็ไม่พ้นจากความตายเหมือนกัน ก็ต้องตายในวัยหนึ่ง 80 ปี 90 ปี 100 ปี แล้วคนเราก็ต้องเสียชีวิตอยู่ดี สำคัญที่สุดก็คือการ ภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญาว่าเมื่อเรา ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดปัญญานั้น จุดประสงค์ของพุทธศาสนาของเราก็คือว่า เราต้องการให้มนุษย์เราเนี่ยเป็นอิสระทางด้านจิตใจอย่างสมบูรณ์ก็คือว่าไม่ต้องมาตกอยู่ในกฎของธรรมชาติ แห่งความเกิดแก่เจ็บตายหรือความมีความเป็นอะไรอีก ที่เราเรียกว่าเข้าถึงพระนิพพานความดับทุกข์ ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งการที่เราจะเข้าถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันต้องพัฒนาความดี ที่ว่ามีองค์ประกอบ ที่สมบูรณ์ก็คือว่ามีศีลสมบูรณ์มีสมาธิสมบูรณ์มีปัญญาสมบูรณ์ อันนี้เมื่อเราได้ศีลสมาธิปัญญาที่สมบูรณ์ขึ้น มันก็จะสามารถขจัดกิเลสอกุศล ให้ออกไปจากจิตใจของเราได้มากขึ้นเราก็มีอิสรภาพ ทางด้านจิตใจได้มากขึ้น ฉะนั้นอานิสงส์ของการภาวนานอกจากจะ ได้ อานิสงส์สูงสุดคือความเป็นอิสรภาพทางด้านจิตใจแล้วเนี่ย ในวิถีชีวิตของเราก็จะมีความสุขด้วยนะเพราะว่า วันหนึ่งเวลาวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องรับ อารมณ์มากมายเนี่ยเราจะรับอารมณ์ยังไงให้เราไม่มีความทุกข์เพราะว่าคนเราถ้ามีความทุกข์เนี่ยอย่าว่าแต่วันหนึ่งเลยแค่นาทีเดียวแล้วก็ ไม่อยากจะให้มันได้รับความทุกข์ ไม่อยากจะเสวยผลทุกข์อยู่แล้วการที่เราจะ ไม่ให้เราทุกข์อย่างนั้นได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือการมีสติหรือมีปัญญารู้เท่าทัน ไม่ใช่รู้ทันอะไรเลยเท่าทันจิตตัวเองว่า เมื่ออารมณ์อะไรมากระทบสัมผัสมา เราจะทำยังไงให้ จิตของเราเนี่ยปล่อยวางได้นี่คืออานิสงส์ของการมาฝึก เจริญสติหรือว่าฝึกจิตก็เพื่อว่าให้เราเนี่ยเป็นคน มีอิสระ ในการที่จะทำให้จิตใจของเองเนี่ยเป็นจิตที่ผ่องใสนะจิตที่ผุดพองจิตที่ดีงาม นะซึ่งจะก่อให้เกิดความสันติสุขคือไม่ต้องไปรอภพหน้าชาติหน้าเลยนะเอาทำในปัจจุบันเราได้ผลปัจจุบัน เหมือนกับเราหายใจหนึ่งหนเนี่ย เราได้ชีวิตทันที เนาะ เราหายใจหนึ่งหนเราได้ชีวิตทันที นะจะเป็นการหายใจแบบไหนเราก็ได้ชีวิตแต่ถ้าเราหายใจได้อากาศที่สะอาด มันก็ได้ความสุขภาพที่ดีทางด้านร่างกายด้วยแต่ถ้าหายใจอย่างมีสติสัมปชัญญะล่ะ เราก็จะได้จิตใจที่สะอาด ได้มีความสุขได้ด้วยขอเจริญพร
ศีล สมาธิ ปัญญา ต้องทำไปพร้อมๆกัน เหมือนกงล้อเกวียนที่ขาดซีกไหนไปไม่สามารถไปต่อได้ หากเรามีศีล สมาธิ และปัญญาอยู่กับตัวเรา และฝึกให้เป็นกิจวัตร ก็เหมือนกงล้อเกวียนนั้นจะหมุนไปเอง เป็นเหตุให้เป็นผลแล้ว คุณจะพบความสงบเย็น อิสระทั้งกายและใจ